ที่นะวันนี้ก็
สวัสดีครับทุกท่านเหมือนจะมีข่าวดีนะ
แต่เห็นไหมนะเดี๋ยวนี่ผมตอบ
จุดก็คือเชิงทราย
เหมือนจะมีข่าวดีนะเหมือนทีมงานจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชม
นี่ มันจะมีอะไรสักอย่าง
เอา มาดามกระบะเจ้าบริปิดนะ
ถ่ายเจ๊ถ่ายหน่อย
ซึ่งเวลาก็หมดแล้วเนาะ
ไม่ต้องมามาดามนะ
เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรกันเพราะว่าวันนี้มีตลาดเดินทางผ่านพอดี
<laughs> ทางโน้นกำลังจะกลับบ้านนะท่านผู้ชม
ซึ่ง ก่อนกลับนะครับ ก็เดี๋ยวจะ
หันไปทางไหนนี่
มุมนี้ไหมมุมไหน
ฮะ
ที่ย้อนไม่ย้อนแสงอ่ะถ้ามุมนี้ไม่ย้อนนะ
ครับผมเราก็จะแจ้งข่าวดีมี
ฮะ
มุมนี้ไม่ย้อน
ข่าวดีหรือเปล่า
แล้วฮะมุมนี้ก็มุมนี้
รถเด้อรถลายเด้อรถคุณกระบะจะบิมาอีกคุณ
มุมนี้เนาะ
นี่จะวิ่งด้วยนะครับก็
มีกระบี่ด้วย
มาแล้วก็ประมูลราคานะครับ
ได้มันนี่ยัง
ครับ
มันนี่
เราก็รอฟังข่าวดีนะท่านผู้ชม
ครับผม
สวัสดีครับ
เหมือนกัปตันจะมีข่าวดี
นี่
อะไรอ่ะ
มันไม่ย้อนแสง
เดี๋ยวเอาเหรอ
โอ้ยน้อง
อันนี้มันมีแสงพระอาทิตย์ข้างหลังเหมือนพระพุทธเจ้าเลยกัปตัน
ผมต้องตามกัปตันมีข่าวดี
เอาเหรอ
มันเป็น
โอ้
กลมๆขาวๆข้างบน
ได้ปะ
โหมืดนี่
พระอาทิตย์
เอา
กัปตัน
ได้
ก็สวัสดีทุกๆช่องนะครับผมช่องพี่นายช่องผมช่องโกโกไลท์ช่องคนบ้าเห็ด
เหมือนจะมีข่าวดี
นะ
ไม่เห็นไม่มี
แล้วก็
ไปเงี่ยว
พี่บ่าวเทสู้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
น้องรุ่นไม่ได้ถ่ายเนาะ นะก็ <coughs> มาเรียนเชิญทีมงานเข้าร่วมเฟรมหน่อย
ช่วงนี้เห็ดไม่ค่อยมีเลยเหลือแต่คนบ้า
อ๋อเหรอ
ใช่
ครับก็
แต่ยังไม่ออก
อะไรทำไมมัน
พอดีเรากำลังเตรียมตัวจะเดินทาง
ครับ
จะล้มเนี่ย
กลับกันเนาะ ก็เลยถือโอกาสแจ้งข่าวดีก่อนนะครับ
โอ้ครับ
รู้เห็นหรือเปล่ากล้อง
ครับ
ไปอยู่
ก็พอดีมีทางผู้ใหญ่ใจดีนะติดต่อเข้ามาช่วงประมาณเที่ยง
ครับ ครับผม
นะครับท่านมีความประสงค์ที่จะ ร่วมสร้างเนาะบ้านหลังนี้นะให้กับ ทางครอบครัวของแม่เล็กตะซอยนะครับท่าน
ครับ
มีทั้งหมด2ท่านด้วยกัน
อ๋อ
นะท่านแรกท่านมอบเงินมาให้ 1,000 บาทนะครับ
โอ้
สาธุนะครับผมเดี๋ยวผมดูชื่อก่อนนะ
ครับ ครับผม ครับ มาดามดูทางมาดามว่ายังดูผม
เดี๋ยวผมคุมกล้อง
<laughs> มองหาเลย
ชื่อนะครับ คุณแม่ทิพวรรณนะครับผม
โอเคนะ
โอ
ท่าน
ทิพว้รรณ
มอบเงินมา 1,000 บาทเพื่อที่
คุณนะ
ครับ
จะให้ไปซื้อในส่วนของอิฐบล็อกนะฮะมาก่อเนาะ
อ๋อ ครับ
ครับผม
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยท่านอยากให้ก่อ แบบว่าทั้งหลังเลยผมก็เลยมาปรึกษากับทีมงานนะ
อืม อืม
ทีมงานก็เลยบอกว่าน่าจะไม่ไหวเนาะเพราะว่าการที่ก่อสูงๆเนี่ยมัน
อืมอืมครับ อืม
เป็นงานหนักอยู่
อืมเราก็เคยเจอมาแล้วเจอบ้านยายนางเนาะเรา
นะผมก็เลย ใช่
แบบมือไอ้เล่เลย
เพราะว่า บ้านยายนางเนี่ยเราก่อหลังเล็กกว่านี้
เล็กกว่า
น้อยกว่านี้
ต่ำกว่า
ยังต้องบอกว่าล้ากันเลย
ครับผม
ก็เลยนั่นแหละเราก็เลย save ทีมงานด้วยเนาะ
อ่าครับผม
save เผื่อได้ไปงานต่อไปกลัวว่า
ค่า
อืม
จะน็อกจะทรุดซะก่อน
ใช้จ่ายน่าจะน้อยลงด้วยเนาะ
ใช่
อืม
สูสีกันเนาะ
ก็เลย ผมก็เลยแจ้งทางผู้ใหญ่ใจดีไปว่าทีมงานน่าจะไม่ไหว
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าไม่ค่อยถนัดด้วยเนาะมันสูง
ครับใช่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 
นะครับ ท่านก็เลยโอเคนะตามที่พวกเราจะทำนั่นแหละ
อืม ครับ
ท่านก็มอบมาให้ 1,000 บาทเนาะขอขอบพระคุณท่านมากๆครับผม
อ่า ขอบคุณที่แนะนำเนาะที่แนะนำมา
แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับผม ขออนุญาตเรียกว่าเป็นคุณครูแล้วกัน ท่านแรกก็เป็นคุณครูเหมือนกันเป็น
โอ้ อ๋อ
ข้าราชการ
ครับ
ครูเกษียณ
บำนาญ
อืม
ครูครับผม
ครับผม
ก็ท่านที่สองก็เป็นเหมือนกันเป็นเพื่อนกัน
โอ
อื้ม
ครับผม
พอท่านแรกอ่ะติดต่อมาปุ๊บท่านก็บอกว่าเดี๋ยวมีเพื่อนอีกคนนึงท่านก็อยากจะร่วมสร้างเหมือนกัน
โอ้ดีมากครับดี
อืม
ท่านก็ add ไลน์เข้ามาแล้วก็ติดต่อเข้ามาเนาะท่านก็มอบเงินมาให้500 บาทนะครับผม้
มากเลย ครับ โอ
โอ
สาธุครับ
้สาธุครับผม
สำหรับ เข้าโครงการเนาะไปช่วยทำบ้านหลังนี้นะครับผม
อืม
ร่วมด้วยช่วยกันเนาะครับ
ชื่อว่า
เดี๋ยวคุณแม่อยู่ก่อนเนาะ
ครับ
อย่าลืมมอบของให้คุณแม่
คุณแม่
อันคุณแม่อยู่ก่อนเนาะ
คุณครูสิริพร
อย่าเพิ่งไป
ครู
นะครับผม
สิริพรนะครับผม
คุณครูสิริพรนะฮะก็ขอบพระคุณเนาะ
ครับ ครับผมครับผม
ผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านนะที่ผมกล่าวมา
ครับผม
ครับผม
เนาะทั้งคุณแม่คุณครูทิพวรรณและก็คุณครูสิริพรเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
ขอให้ท่านทั้งสองนะฮะ
ครับผม
สุขภาพแข็งแรงเนาะ
ครับ
ครับ
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านนะสมหวังดังปรารถนารวมถึง
ครับ
ครอบครัวของท่านด้วยเนาะ
ครับ
ครับผม
นะครับเราก็ดีใจผมก็ดีใจที่ได้มีโอกาส
ครับผม
ได้เป็นสะพานบุญเนาะ
ครับ
ครับ
นำเงินนี้มาเข้าโครงการนะครับ
ครับ
เราก็สัญญาว่าจะนำเงินนี้ไปทำตามวัตถุประสงค์ของท่านนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
สาธุนะ
ครับ
สาธุ
ครับผมก็ได้บุญ่เยอะนะบุญเยอะทำบุญสร้างบ้านให้กับ้
แล้วก็ ลืมโชว์เงินนี ผมเอาเงินออกมาก่อนเมื่อกี พูดแล้วก็ลืมเอาเงินออกมา
คนขาดแคลนบ้านเลยได้บุญเยอะเลยบุญเยอะครับผม
ขออภัยเป็นอย่างสูง
ได้บุญได้กุศลเยอะนะครับผม
นี่ท่านแรก 1,000 บาท
ครับ
นะครับผม ท่านที่สอง500 บาท
ครับผม
นะครับนี่ชัดเจนเลย
อ่า
ผมก็จะนี่
ครับครับครับ
นะ
มอบเข้ากองกลาง
โอเค
ชื่อใจชื่อใจ
โครงการ อ๋อเหรอ
ชื่อใจลูก
ชื่นใจเลยพี่บ่าวจับหน่อยพี่บ่าวจับหน่อย
โอ้
เออพี่บ่าวจับหน่อย
ย อุ้ย
พี่บ่าวจับหน่อย
เออ
โอ้ยมันยังไม่เข้ากลางเลยอ่ะ
ครับผมแล้วก็เข้าโครงการเหมือนเดิม
ครับผม ครับผมครับ
เดี๋ยวก็จะนำไป
อันนี้เดี๋ยวก็จะเอาไปรวมกันเนาะ
งานเราก็อาจจะไม่
รวมกัน
เร็วอย่างคิดเนาะอาจจะเริ่มทำงานด้วยลงคลิปด้วย FC ต้องหารายได้ด้วยนะครับผมก็ต้องเข้าใจกันครับ
ครับผม ใช่
ครับผม
แล้วก็พรุ่งนี้พี่บ่าวสะดวกไหม
วันนี้
ไปกับพี่เอกหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ใช่อาจจะมีงานญาติ
อาจจะแวบมา
ทำบุญ อาจจะแวะมาอยู่ครับผม
อือฮึ
ส่วนของเราก็อาจจะยิงนี่รอเนาะ
ใช่ใช่เราก็
ใช่
อาจจะ
อาจจะใส่กันศาสตร์รอ
ครับ
เออ
ไม่มูลค่าขันหน้ามูลนี่เลยหน้ามูลเลยเนี่ยดิน
พ
เอาอันนี้ให้เสร็จก่อนเถอะ
นั่นถ้า ทำได้หลายอย่างอยู่
อถ้าเสร็จกันศาสตร์ก็จะได้ลุยหลังคา
เออ
ครับ
ตัดแล้วก็ขึ้นไปใส่เนาะ
เออ
ครับ
เพราะว่านั่นแหละแจ้งข่าวก่อนเพราะว่าทีมงานก็พี่เอกกับพี่บ่าวเนาะอาจจะนะครับติดภารกิจในวันพรุ่งนี้เพราะว่าเขาเรียกงานแล้วเก็บกระดูกหรือเปล่า
อาจจะ ครับผม งานทำบุญแจกข้าวทำบุญแจกแบบว่าตายแล้วทำบุญเก็บกระดูกอ่ะ
ทำบุญแจกข้าว อ๋อผู้ที่เสียชีวิตเนาะ
วันที่ 2วันที่ 3
นะครับก็
เพื่อนก็เชิญทีมงานอยู่ได้ละวันนั้น
เราก็ไปวันที่แจกวันที่นั่นแหละ
เป็นตั้งกองบุญเนาะ
วัน เราอาจจะไปวันหนึ่งก่อน
วันตั้งกอง
เราอาจ
วันเดียว
บุญเนาะ
ใช่
ใช่
จะไปคืนวันที่2 ก็ได้
อืม
ครับผมได้นั่นแหละเดี๋ยวยังไงก็ปรึกษาทีมงานแล้วก็ไปร่วมงานกัน
ครับผม ครับ
แต่ว่าจังหวะที่เขากำลังเตรียมนี้เราก็อาจจะมาทำงานทำอะไรไปก่อนเนาะ
ครับผม ทำก็มีหลายอย่าง
ครับผม
นะครับก็
ทำได้อยู่หลายอย่าง
หลายอย่างหลายอย่างอยู่
ขอแจ้งข่าวดีก่อนกลับบ้านครับผมก็ดีใจเนาะที่
ครับ ก็รวมมีคนร่วมเนาะมีร่วมเราไม่โดดเดียวเนาะมี FC คอยช่วยเหลือคอย
ผู้ใหญ่ใจดี ใช่
สุดยอดสุดยอดเลยนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านเห็น
ครับ
โครงการของเราเนาะ
ครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
มันดีเนาะมัน
มันเป็นสิ่งที่ดีเป็นเรื่องที่ดี
อืม
ใช่
นะครับท่านก็ให้การสนับสนุนมาพวกเราก็ดีใจ
ครับผม
นะครับ
ครับผม
เราก็ทำต่อไปเนาะทำต่อไปช่วยเหลือต่อไปนะครับฝากเป็น
แล้วก็ ใช่ ฝากช่วยเป็นกำลังใจเนาะให้พวกเราทุกๆช่องนะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมรอติดตามรับชมผลงานนะ
ครับผม ครับ
เราก็จะทำให้ดีที่สุดเนาะ
ครับผม
กี่นาทีนะครับแม่
6:30ค่ะ
อ๋อ 6:30เนาะ
ต่ออีกไป
เอานั่นไง
อย่างจะ
โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเก็บรายละเอียดข้างนอกกันนิดหน่อย
ให้แม่เล็ด
ขอบพระคุณมากๆครับทั้งสองท่านเนาะ
เอาครับ
ขอบพระคุณมากๆนะฮะทุกท่าน
ไม่เล็ก
ครับผม
นะครับผม
ไม่ดูนะไม่รู้นะ
เออไม่เอาให้เพื่อนบอก
นี่เรียบร้อย
เดี๋ยวก็มีเพลง
อีกคลิปนึงบอก
ต่อเลยไหม
อีกดีนะ
เอานี่ให้เพื่อน
ต่อเลยนี่
ฮะ
เลยเพื่อนจะไปส่ง
ไม่
น้ำมาลงเพราะมันจะได้
มัน
โอเคโอเคอ่ะ
แตกเลย เนาะ
มีไว้นี้เนาะเอาเลย
อะไรคะ